สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้นะคะน้องจะพาลูกค้ามาดูรถรุ่น ราคาเบาๆนะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าตามหากันเยอะมากเลยนะคะ ราคาเบาๆ รุ่นยอดนิยมรุ่นตามหานะคะ L3408 นะคะคูโบต้า L3408 นะคะ แล้วก็ยันมา35 แรงนะคะคูโบต้า L3408 แล้วก็ยันมา35 แรงนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 2551 นะคะ ปี 2551 นะคะสำหรับคูโบต้า 34 แรงคันนี้นะคะ นี่เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ นี่ สตาร์ทติดได้ทุกคันนะคะ รถที่ร้านทุกคันมีเอกสารครบนะคะ ขับเคลื่อนได้ทุกคันนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 195,000 บาทนะคะ 195,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ 34 แรงนะคะ ไปใช้งานนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะคะ แวะเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะคะ เพชรแทรกเตอร์เปิดให้บริการทุกวันนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะคะ พร้อมบริการจัดส่งฟรีนะคะ บริการจัดส่งฟรีนะคะนี่อุปกรณ์ที่จะได้ไปนะคะ จะเป็นชุดใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ นี่ สำหรับคันแรกนะคะผ่านไปนะคะสำหรับคูโบต้า34 แรงนะคะคูโบต้า34 แรงเนาะ คันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 2551 ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 3,168 ชั่วโมงนะคะ 3,168 ชั่วโมงนี่ อันนี้คือสภาพโดยรวมเลยเนาะ สภาพเดิมนะคะ ลูกค้าอยากได้รถเดิมๆสวยๆนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมก็แวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ที่ร้านเลยนะคะคันต่อไปนะคะคันนี้ก็เป็นรุ่นฮิตของยันมาเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเล็กรุ่นฮิตของยันมานะคะ ก็คือยันมา35 แรงเนาะยันมา35 แรงนะคะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะคะ อุปกรณ์เป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังเช่นเดียวกันนะคะ อุปกรณ์เป็นชุดใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังเช่นเดียวกันนะคะ 195,000 บาทนะคะ นี่เรามาดูนะคะ สวยๆนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะยางหลังดีมากนะคะยางหลังสวยมากเลยเนาะ สภาพเดิมๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้รถเล็กๆเอาไว้ใช้งานนะคะ ในไร่ในสวนของเราเนาะ คันนี้นะคะ 35 แรงก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ น่ารักเหมือนกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็แวะเข้ามาลองขับลองเครื่องได้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผาหลังเช่นเดียวกันเนาะราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะคะ 195,000 บาทนะคะ นี่คันต่อไปนะคะคันต่อไปก็เป็นคูโบต้าเช่นเดียวกันนะคะคูโบต้า34 แรงรุ่นยอดฮิตรุ่นยอดนิยมรุ่นตามหานะคะคูโบต้า34 แรงรุ่นยอดฮิตยอดนิยมรุ่นตามหาเนาะคันนี้นะคะใช้งานนะคะมาที่เท่าไหร่แล้วใช้งานกี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะคะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะคะบริการจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันค่ะชั่วโมงคันนี้อยู่ที่ 4,600 ชั่วโมงนะคะชั่วโมงคันนี้อยู่ที่ 4,600 ชั่วโมงนะคะยางเดิมนะคะยางเดิมเกียร์เดิมเครื่องเดิมนะคะลูกค้าเข้ามาลองเครื่องได้เนาะ เข้ามาลองขับลองเครื่องนะคะแล้วค่อยพิจารณากันอีกทีหนึ่งได้นะคะเราเข้ามาเลือกรถมาลองรถเลือกคันที่ถูกใจก่อนได้นะคะราคาเบาๆนะคะ คูโบต้า34 แรงยันมา35 แรงนะคะ3คันนี้ราคาไม่เกิน 200,000 นะคะราคาไม่เกิน 200,000 นะคะราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ34 แรงคันนี้ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่ อยากได้รถไถราคาเบาๆไปใช้งานในไร่ในสวนนะคะก็ ลองแวะเข้ามาลองขับลองเครื่องได้เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้น้องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้น้องด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าน้องจะพาลูกค้าไปดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ